คุณน้องยากอยู่เนาะ
ใช่ก็ต้องก็
ยาก ใช้เวลา
สวยไม่เสร็จถ้ายังไม่ติดขนตาปลอมนะคะ เคล็ดลับที่ช่างแต่งหน้าของดาวมยุรีใช้อำพรางรอยแผลบนเปลือกตาฝั่งขวานี่แหละค่ะ ที่ยังไม่ค่อยเข้าที่นะคะ เพราะมีการผ่าตัดดูดซิลิโคนเหลวออกมาค่ะ เป็นผลกระทบจาก สิบ กว่าปีก่อนนะคะ ที่นักร้องลูกทุ่งหญิงคนนี้โดนคุณหมอกระเป๋าฉีดซิลิโคนเหลวเข้าบริเวณหน้าผากคุณผู้ชมคะ แต่มันไม่ได้อยู่ที่แค่หน้าผากนะสิ มันไหลไปจนทั่วใบหน้าเลย ลงมาที่บริเวณดวงตาด้วย จนใบหน้าผิดรูปอย่างที่เห็นนะคะก็นอกจากตาทั้งสองข้างที่ไม่เท่ากันแล้ว เปลือกตาบวมแดง คางด้วยนะคะ ก็ต้องเลาะซิลิโคนที่ก่อเป็นผังผืดออกทั้งหมดเลยค่ะ ทุกวันนี้เนี่ยกว่าจะออกจากบ้านได้ โอ้โห ต้องแต่งหน้ากันนานเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยนะคะ เพื่อให้มั่นใจว่าจะออกมาดูดีที่สุด แล้วก็อยากให้การทำศัลยกรรมแก้ไขครั้งนี้ เป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตแล้วนะคะ เป็นบทเรียนเตือนใจทุกคนจริงๆสำหรับสาวๆ ไปฟังกันดูค่ะ
จะทำอะไรก็ตามให้คิดก่อนทำให้ศึกษาหาข้อมูลถามว่าศัลยกรรมเป็นสิ่งที่เลวร้ายไหมไม่เลวร้ายหรอกแต่เราคิดก่อนทำศึกษาหาข้อมูลนิดนึงสิ่งที่อยากจะบอกน้องๆหรือทุกคนฉีดฉีดหมอเถื่อนหิ้วกระเป๋าอย่าทำนะคะไม่อยากให้ไม่อยากให้ทุกคนไปพลาดตรงนั้นถ้าสิ่งนั้นมันเข้าสู่ร่างกายเราแล้วใบหน้าเราแล้วเนี่ยเอาออกยากมาก พี่ดาวรักษามานี่ยี่สิบกว่าปีกว่าจะได้มาได้ได้ได้หน้าแบบนี้คืนได้ตายนี่คือเจ็บหน้าเจ็บเจ็บมากมันมันมันเจ็บหน้าไม่พอเสียเวลาเสียโอกาสกับงานเยอะมาก
จากจุดเริ่มต้นเพราะมีคนทักให้แก้ไขจมูกนะคะ แล้วก็ไว้ใจคนใกล้ตัวนั่นแหละ ทำให้กว่าทศวรรษที่ผ่านมาลูกทุ่งคนดังเสียโอกาสในวงการไปเยอะเลยนะคะ งานละครเนี่ยเป็นศูนย์เลย เพราะแสดงสีหน้าแววตาไม่ได้ค่ะ แล้วก็เจอข่าวแรงๆในยุคที่การทำศัลยกรรมเนี่ยยังไม่เป็นที่ยอมรับเท่าไหร่นะคะแม้ทุกวันนี้การสวยด้วยแพทย์จะเป็นทางเลือกที่เปิดกว้างมากขึ้น และดาราก็ทำออกมานะคะ แล้วก็ออกมายอมรับด้วยแหละว่าทำนะคะ แต่ก็ยังมีคอมเมนต์วิจารณ์กันหลายครั้งเนี่ยลุกลามจนเป็นการบูลลี่นะคะ ที่พี่ดาวฝากสั้นๆว่าอยากให้คิดถึงใจเขาใจเราอยู่เหมือนกันค่ะ
ตอนที่ยังไม่มีออนไลน์เยอะมันก็ข่าวก็แรงเหมือนกันข่าวแรงอยู่แต่ดีโชคดีว่าตอนนั้นมันไม่เยอะเท่าไหร่สมัยสมัยนี้พอสมัยก็มีนะพอพี่ดาวเป็นข่าวอย่างนั้นเป็นข่าวอย่างนี้โอ้โหมีเข้ามาเยอะหน้าเหมือนมนุษย์ต่างดาวมั่งนั่นนู่นเยอะแยะเลยค่ะแต่ทีเนี้ยอย่าไปอ่านแต่ว่าตัวเองอ่ะจะไม่อ่านแต่ว่า จะมีเพื่อนๆก๊อปมาให้อ่านนี่มันว่าเธอจะไปอ่านทำไม คือคือมือคีย์บอร์ดอ่ะ คือเขาเขาอาจจะสนุกมือเขาไม่รู้ไม่รู้ปัญหาจริงๆของเราแต่เราถือว่าช่างเขา
ที่ตัดสินใจทำศัลยกรรมครั้งสุดท้ายในชีวิตก็อยากทำงานนะคะ เพราะพี่ดาวมยุรีบอกว่าจะทำงานเพลงทิ้งทวนค่ะ ก่อนปิดฉากในวงการลูกทุ่ง ไปลุยธุรกิจด้านความงามเต็มตัวด้วยนะคะ ก็เตรียมรื้อสไตล์ลูกทุ่งแดนซ์พาลตะขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง เพราะเป็นแนวเพลงที่ทำให้แฟนๆรู้จักดาวมยุรีนะคะบอกผ่านไทยบันเทิงเลยว่าพร้อมจัดเต็มเรื่องเต้นรอให้ติดตาม แต่จะเป็นกระแสแค่ไหนอันนี้ก็หวังยากอยู่เหมือนกัน เพราะยุคนี้มาถึงยุคอีสานอินดี้เขาแล้วนะคะ ซึ่งตัวเองเนี่ยต้องบอกว่าเคยลองทำแล้วอีสานอินดี้เนี่ยแต่ก็ไม่ปังเท่าไหร่ ก็เลยคิดว่ากลับมาที่แนวที่แจ้งเกิดนี่แหละ เพราะเป็นแนวที่ถนัดที่สุดด้วยล่ะค่ะ